สวัสดีค่ะมาพบกับเด็กดีซูเมอร์แล้วนะคะค่ะวันนี้เด็กดีซูเมอร์ก็จะมารีวิวสไลม์กับพวกเหล่าสัตว์ทั้งหลายค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าดูแล้วอย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นสมาชิกของพวกเราด้วยนะคะ ในเด็กดีซูเมอร์ค่ะ เจ้าห่านหายไปไหนนะ เราต้องตามหาให้ทั่วแล้วล่ะ ฉันอยู่นี่ทำไมหรอจ๊ะ เจ้าเป็ด เอ้า ฉันกำลังจะตามหาเธอเหมือนกันเลยนะ เจ้าห่าน แล้วตามหาฉันทำไมล่ะ ฉันอยากจะขอเธอเป็นเพื่อนได้ไหมอ่ะ ฮ่ายเป็นเพื่อนกันได้ตามสบายเลยจ้า ว้าฉันขอบคุณเธอมากเลยนะเจ้าห่าน ฉันไม่เคยเจอคนที่ดีอย่างกับเธอเลยอะ เราเป็นเพื่อนกันนะ โอเค เย่เย่เย่ฉันได้เพื่อนใหม่แล้ว เย่ เจ้าห่านตัวนั้นสวยดีว่ะ <coughs> เมื่อห่านอยู่คนเดียวตามลำพัง ก็เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมา อ้าวห่านมันอยู่คนเดียวตามลำพัง ถึงเวลาฆ่าซะแล้ว เจ้าห่านจ๋า เจ้าอยู่คนเดียวหรือจ๊ะ ใช่ทำไมหรอจะอย่ามาทำอะไรฉันนะไม่งั้นฉันฆ่านายแน่ อย่าทำเป็นใจแข็งเลยนะ อย่าเข้ามานะ งั้นฉันเอาแกให้ถึงตายที่สุดแล้วกัน ผมไม่ทำอะไรคุณหรอก นอกจากผมจะเอาคุณเป็นเมีย ขอให้มีทางเถอะเสือโง่ ก็คอยดู ฮ่าฮ่าทีนี้เชื่อแล้วยัง ว่าเราเป็นผัวเมียกันแบบไม่ธรรมดาเลยละ <laughs> เธอทำร้ายใจฉัน เธอก็ลืมแล้วเหรอ ว่าห่านอย่างฉันก็มีชีวิตชีวาเหมือนกันนะ ผมไม่ลืมหรอก ผมสัญญา <laughs> ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่บ้านไหม นี่เป็ดเองนะ ตายแล้วคุณรีบไปซ่อนเร็ว ครับครับเอ๊ะ เสียงผู้ชายที่ไหนนะ เปิดประตูไปแล้วกันนะ เดี๋ยว เอ๊ะ เอาก็ไม่มีผู้ชายที่ไหนนี่ เอางั้นเราก็หูฝาดสิ เธอเป็นไรมากไหม ฉันเห็นว่าเธอปวดหัวเวียนหัวอย่างที่เธอว่า ฉันก็เลยเป็นห่วงเธอ ฉันไม่เป็นไรหรอก แล้วเธอร้องไห้ทำไมเหรอเจ้าเป็ด เอ้ย เจ้าห่าน ฉันก็แค่ต้องเสียใจ งั้นเราเดินเล่นไปออกหาอาหารกันไหม ฉันไม่มีอารมณ์จะไป เธอไปก่อนฉันก็ได้นะ นี่เจ้าห่าน ถ้าฉันน่ะไม่มีเธอฉันก็คงเที่ยวไม่สนุกหรอกนะ ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะตามไป โอเค เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย จ้า คุณดูแลตัวเองดีๆนะครับ จ้า ที่เธอบอกให้ฉันมาก็สวนสัตว์เนี่ยเหรอ ใช่เป็นไงมีผลไม้ด้วยนะ และก็มีพวกเหล่าสัตว์ด้วย ว้าว สัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์นี้ น่ารักจังเลยอ่ะ ว่าไหมเจ้าห่าน จ้า งำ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 อู้อร่อยจังเลย เธอกินด้วยฉันไหม ไม่อ่ะ โอ๊ย ฉันรู้สึกปวดท้อง ฉันขอกลับบ้านก่อนนะ โอ๊ย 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 ฉันเป็นอะไรอ่ะ โอ๊ย อ้าว เจ้าห่านเธอเป็นอะไรหรอ ไม่รู้ อยู่ๆก็ปวดท้องขึ้นมาเลยอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย รู้สึกไม่ค่อยจะดีเลย ขออาเจียนแป๊บหนึ่ง เจ้าเป็ด ฉันทำยังไงดีอ่ะ ฉันท้องอ่ะ ฉันท้อง เอ๊ะ เธอท้องกับใคร เธอยังไม่มีแฟนเลยนี่ ฉันจะบอกความจริงให้ ฉันท้องกับเจ้าเสือ จริงเหรอ ใช่ งั้นเธอกลับบ้านไปก่อนเลยนะเจ้าเป็ด ดูแลตัวเองดีๆนะเจ้าห่าน จ้า หลังจากเป็ดกลับบ้าน เสือก็ได้มาแวะที่บ้านของห่าน อะไรเหรอคุณ คุณเป็นอะไรทำไมคุณกินของเปรี้ยวอย่างนั้นน่ะ ฉันท้อง คุณท้องกับใคร ฉันท้องกับคุณ ไม่ เรายังไม่มีอะไรกัน เราเลิกกันเถอะนะ เจ้าห่านโง่ ไม่นะ ไม่นะ เด็กดีซูเมอร์ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอทวนอีกหนึ่งอย่างค่ะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ